สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มารีวิวนะครับ มารีวิวนะครับ ตามที่ ได้บอกอยู่ในคลิปแล้วนะครับ เบาะ หนัง พี ยู นะครับ ก็ได้สั่งมาทาง Facebook นะครับ แต่ก็ ยังไม่ ไม่ได้บอกว่าเพจอะไรนะครับ ก็ไปหาดูเอานะครับ <coughs> จะรีวิวทุกจุดเลยนะครับ สร้างความมั่นใจให้กับนะครับ คนที่จะกำลังจะ ซื้อแล้วกันนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ นะครับ สองพัน สี่ร้อย บาทนะครับ สองพันสี่ร้อย บาท รวมค่าส่งแล้วนะครับ นี่นะครับ จะได้ทั้งหมด หกชิ้นนะครับ หกชิ้น นะครับ ที่ผมรีวิวเนี่ยผมไม่ได้อะไรตังอะไรจากเขานะครับ ผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เผื่อมี สร้างความมั่นใจในการซื้อนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะดูนะครับ เป็น City Hatchback นะครับ ห้าประตูนะครับ Hatchback ห้าประตูนะครับ เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกนะครับ นี่ดูครับชิ้นที่หนึ่งนะครับ เป็นเบาะ นะครับ เบาะของ คนขับนะครับ เดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ดูอีกรอบนะครับ นี่ชิ้นที่สองนะ ชิ้นที่สองนะครับ ข้างคนขับ แล้วก็มา เบาะหลังนะครับ นี่เบาะหลัง แล้วก็ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังห้าประตูนะครับ ประตูที่ห้านะ ข้างหลังนะครับ ก็อีกสองชิ้นนะครับ ฝาหลังนะครับ จะจะรีวิวให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ อันนี้เป็น City ห้าประตูนะครับ เบาะหน้านะครับ เท่าที่ได้ตรวจดูนะครับ สภาพ ก็รู้สึกว่าการ เย็บ <coughs> นะครับนะครับ เดี๋ยวผม แวะเข้าไปใกล้ๆ รอยเย็บนะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่า อยู่ในคุณภาพที่ดีนะครับ สำหรับ คนขับนี้นะครับ ดูนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ ที่รองเท้าด้วยนะครับ เป็นเหมือนสเตนเลส น่าจะเป็นเลสนะครับ ไม่น่าจะเข้าสนิมนะ ตัวนี้นะ นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มนะครับ ที่นูนขึ้นมานะครับ นูนขึ้นมาประมาณสัก สามมิลนี่นะครับ เท่าที่ดูด้วยสายตานะ ตัวนี้นะนะครับ นูนนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ แล้วก็ เป็นปุ่มนะครับ ปุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ามันก็อยู่ในลักษณะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็น ที่รองฝ่าเท้าเท้าซ้ายนะครับมันก็จะ เป็นนูนขึ้นมานิดนึงนะครับรองรับกับ ตัวรถเลยนะครับนี่ครับมันจะนูนขึ้นมา ตรงนี้นะ นี่ครับแผ่นนี้นะ ก็จะมีลิ้นเข้าไปครับ คือจะไม่คือเขาเขาก็ ออกแบบมาได้กับ พื้นล่างได้อย่างดีนะครับไม่มี เดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับ จริงแล้วผมลองใส่ดูแล้วตัวนี้นะครับลองใส่ดูแล้ว ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ แล้วบางคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะติดกันยังไง กับฝา นะครับจะมีเหมือน นี่ครับ นี่ มันก็ อยู่ในระดับหนึ่งนะครับอยู่ในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าจะติดหนึบเลยนะครับอยู่ระดับหนึ่งเวลาเราเคลื่อนอะไรเนี่ยมันก็จะ ไม่ออกนะครับแต่ว่าถ้าเราดึงเนี่ยมันก็ได้ออกนะครับเป็น นี่ครับ เป็นจุดๆไปนะครับนี่ เป็นหนัง พี ยู นะครับเท่าที่เขารีวิวมานะครับเขา ขายมาข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น นะครับ เราไปดูความนูนของเขา นี่นะ นี่นะ ก็ถือว่านูนนูนระดับหนึ่งนะครับนูนแบบโอเคเลยครับจับดูนิ่มๆเลยนะครับนิ่มๆเลย ไม่ได้อวยอะไรนะครับก็รีวิวตามสภาพที่เห็นนะครับ นี่นะครับ อ่านี้ แล้วก็เหมือนมี เป็นซองกระเป๋าอะไรสักอย่างครับตรงนี้ครับ ผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจว่าเป็น เขาให้มา มันเป็นกระเป๋าครับเหมือนเป็นกระเป๋าอ่ะ ตรงนี้นะครับเนี่ย ลักษณะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ลิ้นที่มัน ข้างขวานะตัวนี้นะนะครับลิ้นยาวไปนะครับ มันจะไปทับกับตัวเลขรถนะครับตัวนี้ มันจะทับกับตัวเลขรถพอดีนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราไปดูนะครับหลังติดเสร็จเลยนะครับก็ เดี๋ยวผมพาไปติดเลยแล้วกันนะครับพาไปติดเลยไปครับ นี่ครับซิตี้นะครับห้าประตูนะครับ ก็ได้มาอาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่ง นะครับ อ่า เดี๋ยวผม จะ ติดแล้วครับ ติดแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูหลังติดเสร็จเลยนะครับ คงไม่ยากเกินไปนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังติดเสร็จเลยนะครับ เป็นส่วนๆไปนะครับ อันนี้